ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่โรงแรมที่ปากช่องนะคะ คืนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะ ออกไปที่วัด มกุฏคีรีวัน เป็นวัดที่ อาแปะอัฐิอาแปะอยู่ที่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่นั่นเลยนะคะ วัดที่นั่นสวยมากๆทุกคน แล้วทางเข้าไปนั้นเป็น จากปากช่องเข้าไปก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรนะหมอคิดว่านะ ประมาณนั้นแหละ มันก็ไกลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นทางที่สวยมากๆเลย แล้วโรงแรมตลอดทางนะ สวยค่ะ มีแต่โรงแรมใหญ่ๆนะคะ แต่เรามาพักที่ปากช่องนะโรงแรมโรงแรมเล็กๆ ตอนนี้เรากินอาหารเช้ากันกับแม่นะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยมากอาหาร
<laughs> อร่อยมาก โอเคนะข้าวผัดกะเพรา
กะเพรา กะเพราไข่ดาวอร่อยจริง
กะเพราไข่ดาว ทำได้อร่อยมาก แล้วด้านหลังเรานี่ก็เป็นลำธารนะคะ ดูนะทุกคนนั่งข้างๆลำธารแล้วทานหมดแล้วค่ะทุกคนเหลือแต่ซาก <laughs> เหลือแต่ซากในจานให้ลำธาร ไม่แน่ใจว่าลำธารนี้เขาเรียกอะไรนะคะ แต่มันผ่านที่ปากช่องนะคะ
ๆก็เป็นเส้นเดียวกับที่เราทางเข้าไปเขาใหญ่
ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้เรามา ที่ วัดที่อาแปะเคยสร้างนะคะ อันนี้คืออาแปะสร้างด้วยงบของอาแปะนะคะ ตอนนั้นนะ เป็นเวลา เอ่อ สี่สิบปีที่แล้วอะนะคะ สามสิบแปดหรือสี่สิบผมจำไม่ได้นะ ตอนนั้นหมวยเล็กมากเลยอะตัวเล็กๆอยู่เลยนะ อาแปะมีเงินก้อนหนึ่งนะคะ ก็คือ สร้าง ศาลาหลังนี้นะคะ ถวายให้กับ วัดเนาะ มีเงินหนึ่งก้อน <laughs> ก้อน ก้อนสุดท้ายของแก แกก็ทำถวายวัดหมดเลยนะคะทุกคนอ่ะ ตอนนี้เขาทาสีใหม่นะ เมื่อก่อนเป็นสีขาวค่ะทุกคน ตอนนี้ พระอาจารย์บูชาเปลี่ยนแปลงหมดเลยอ่ะ เป็นสีใหม่นะ นี่คือ ศาลาที่ เตี่ยหมวยนะคะ เป็นคนสร้างเองนะ สวยมากเลยอะทุกคน เอาเป็นมุมกว้างๆ อันนี้นะแปะสร้างด้วยแบบดีมากอะทุกคนแบบดูความปูนนะ ไม่แตกไม่ ไม่เสียหายไม่อะไรเลยอะ อาแปะเป็นแบบ เอ่อ เป็นนักออกแบบแล้วก็ผู้รับเหมาก่อสร้างด้วยนะคะ นี่เป็นคนชอบสร้าง ศาลาสร้างโบสถ์แบบลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ออกแบบเก่งด้วย แล้วก็ควบคุมงานเองด้วยทุกอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนปูนจะไม่มีคำว่าปูนแตกร้าวเลยนะคะ ถ้างานไหนที่อาแปะสร้างอะ แน่นหนามาก เนี่ยนะคะ ทั้งรอบนี่เลยทั้งตึกนี้เลยนะคะทั้งศาลานี่เลยใหญ่ๆสมัยก่อนนะคะเมื่อสี่สิบปีที่แล้วอ่ะอาแปะมีเงินอยู่หนึ่งก้อนแกก็เลย สร้างแล้วทีนี้ เอ่ออาแปะบอกว่า เงินไม่พอนะ ที่จะสร้างให้เสร็จยังขาดอยู่ไม่รู้กี่แสนนะคะอาแปะมีเงินอยู่หนึ่งล้านนะแปะก็เลยสร้างตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเมื่อเมื่อหลายปีที่ผ่านมาก็คือ เกือบสี่สิบปีที่แล้วนะคะ ราคามันก็ไม่ได้ จะสร้างศาลาใหญ่ๆแบบนี้มันก็ไม่ได้แพง มากมายเนาะ แต่ถามว่าเงินหนึ่งล้านตอนนั้นอะทำอะไรกิจการใหญ่ๆได้ไหมได้นะคะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน นี่หลังใหญ่มากเลยนะกว้างมากๆด้านในอะเย็นด้วยค่ะทุกคนที่เนี่ย เมื่อก่อนนะหมวยจะมาตรงนี้เป็นประจำเลยนะคะทุกคน มา มานอนเล่นอะไรเงี้ย ชอบมากๆเลย แต่หมวยไม่แน่ใจว่า อัฐิของอาแปะอยู่ที่ไหนนะคะนี่คือด้านหลังนะคะสวยมากตึกนี้นะ ไม่ร้าวไม่อะไรค่ะทุกคน สวยงามมาก นี่ด้านหลังนะคะ ทุกคนนะวัดที่นี่นะคะเขาเรียกว่าวัด มงกุฎคีรีวันนะคะ ที่เขาใหญ่นะจะอยู่ติดกับบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะคะ ถัดไปหน่อยหนึ่งก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ที่นี่นะหมวยเป็น เป็นที่แบบ <laughs> เวลาหยุดโรงเรียนหน้าร้อนนะทุกคนหมวยจะมาทุกครั้งเลยนะเมื่อก่อนนะ มาอยู่กับอาแปะนะคะอยู่กับ อาแปะก็คือ เตี่ยคือพ่อของหมวยเองนะคะ นี่ แล้วจะชอบมายืนตรงเนี้ยทุกคนมันจะเห็นวิวนะ วิวสมัยก่อนอะ เราเห็นเป็นแบบ วิวเขาใหญ่เลยนะคะทุกคนที่เนี่ย วิวสวยมากแล้วก็ เห็นแบบภูเขาเป็นรูปช้างด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าวิวที่หมวยพูดถึงเป็นยังไงวิวที่เราเห็นนะคะกับกล้องให้ดูแล้วนะคะ
คนยังไงนะ
นู่นคือเขาใหญ่เลยนะคะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนั้นน่ะเขานั้นน่ะเหมือนว่ามันเป็นรูปอะ คล้ายกับรูปช้างเลยนะคะทุกคน รูปหัวช้างเห็นไหมคะ เนี่ย เขาเนี้ย เขาหัวช้างเห็นไหมคะทุกคนเห็นหัวเขาดูด้านซ้ายแล้วก็เป็นหลังขึ้นไปนะคะ สวยมากเลยอันนี้ก็คือเขาใหญ่นะคะเขาลูกนี้เนาะ ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ อีกฝั่งนี้นะคะ กุฏิเจ้าอาวาสพระอาจารย์อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ ทุกทุกอย่างที่นี่เปลี่ยนสภาพหมดเลยเมื่อก่อนนะคะเราขับรถผ่านมาตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเป็นอีกแบบหนึ่งนะ หมวยก็จำไม่ได้แล้วอะ
Jag gammal
เดี๋ยวเราต้องเดินไป ถามคนในครัวตรงนู้นหรือเปล่า เนี่ยตึกนี้ก็สมัยก่อนก็มีนะคะ เมื่อก่อนหมวยก็ มาบวชชีพราหมณ์ที่นี่ด้วยตอนมาเยี่ยมอาแปะนะ แต่ไม่เห็นคนเลยอ่ะทุกคน อ๋ออยู่ในครัวนู้นมีมีมีภาพหมดก็อยู่ในตึกนี้นะคะทุกคน แล้วก็ แม่ชีก็จะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยน โรงครัวใหม่หมดแล้วเมื่อก่อนเป็นบ้านไม้นะคะตรงนี้เนาะทำครัวอยู่ตรงนี้แล้วก็ล้างจานอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เขาเปลี่ยนสภาพใหม่หมดแล้ว จำไม่ได้เลยทุกคน อืมแล้วพระก็ ฉันเช้าตรงตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงสภาพหมดแล้วเป็นอีกแบบไปหมดแล้ว เห็นศาลาใหญ่ไหมคะ เขาเรียกว่าโบสถ์นะเห็น คนข้างล่างเขาบอกว่าโบสถ์ตอนนี้คือโบสถ์ที่อาแปะสร้างนะคะอยู่ด้านบนนู้นนะคะ แล้วเจ้าอาวาสน่ะพระอาจารย์นะคะหมวยเรียกท่านว่าพระอาจารย์นะที่ตอนมาอยู่เมื่อก่อนนะนะคะ ท่านอยู่หลังนี้เนาะพระอาจารย์เจ้าอาวาส วัดมกุฏคีรีวัน เป็นวัดหลวงนะคะ อยู่ อยู่ที่เขาใหญ่เนาะ สวยมากที่น่าทุกคนเงียบสงบ ตอนนี้เราคอยพระอาจารย์นะคะท่านยังไม่กลับมาจาก ไปทำธุระเนาะ คอยไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อาจารย์ยังไม่มานะคะทุกคนหมวยก็ไม่รู้ว่า อาแปะอยู่ที่ไหน อาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ หรือว่า เราอยากเข้าไปดูก่อนนะคะว่าอาแปะอยู่ที่นี่ไหมเนาะ สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมากๆเลย นี่โกศ หลวงพ่ออะไรเนาะนี่ ศาลานี้นะคะอาแปะอัฐิอยู่ในนี้แต่หมวยเข้าไปไม่ได้ไม่มีกุญแจเข้า อาแปะอยู่ในศาลานี้เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆศาลาให้ดูนะทุกคน อันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อที่อาแปะนับถือนะคะท่านอยู่ในนี้เนาะ มันเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแอบถ่ายด้านข้างๆนะ ด้านข้างๆหรือด้านหน้าดิด้านหน้าดีกว่า อาแปะพักอยู่ในนี้กับหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ ถ่ายเนี่ยประตูแบบนี้เราก็จะเห็นนะนะ ด้านในนู้นนะคะ จะมองเห็นหรือเปล่าคะ ทุกคน นี่ โกศของอาแปะอยู่ด้านหลัง สีเหลืองด้านหลังนู้นนะคะนี่โกศอาแปะอันนี้นะคะ แล้วอาแปะก็อยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อนะคะ ที่อาแปะนับถือ เนี่ยนะคะหลวงพ่อ แล้วแปะก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่เลย หมวยมาเยี่ยมเตี่ยหมวยนะคะ ที่เขาใหญ่เนาะ วัดมกุฏคีรีวันนะคะ คือประตูเข้านะคะเมื่อก่อนเป็นกุฏิ หลวงพ่อท่านมีกุฏิตรงนี้นะเวลาท่านมาเขาใหญ่วัดที่วัดนี้ ท่านก็จะพักที่กุฏินี้นะคะแต่ตอนนี้สร้างเป็นหอ ใหม่นะคะเป็นอนุสรณ์ให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อท่าน ชื่อว่าสมเด็จพระพุทธ ชินวงศ์นะคะ นี่ อาแปะก็เป็นลูกศิษย์ของท่านแล้วก็ได้มาอยู่ อยู่เป็นลูกศิษย์ของท่านด้วยกันนะคะด้านในเนาะ
Det var typ ett tomrum.
คนคะนี่สวยมากเลยอ่ะเป็นโรงแรมรีสอร์ท ที่พักนะคะ หรือคอนโดมิเนียมหมดก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ใกล้ๆกับวัดที่มกุฏคีรีวันที่อาแปะอยู่นะนะเขตนี้อ่ะ คนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแปดสิบแปด อ่า Coffee นะคะร้านแปดสิบแปด Coffee ก็เนี่ยบรรยากาศดูด้านหลังนะคะทุกคน ร้านเขา น้ำลูก น้ำตก มีน้ำน้ำลำลำธารน้ำตกนะคะมีสะพานข้ามด้วยทุกคนดูนะด้านหลังนะคะ
Moderaten.
เอ๋เรียดินแต่ ดูดูนะทุกคนตรงนี้มีน้ำตกเป็นลำธารสวยมากเลยค่ะทุกคน อืมเป็นร้านกาแฟที่ในเขาใหญ่นะเดินมาจากเอาขับรถมาจากวัดมาไม่ไกลนะคะก็ถึงเนี่ย สวยจังมากเลยค่ะ น้ำเป็นคาเฟ่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดไหมนะมันเงียบๆจังเลยไม่เหมือนไม่มีแขกเลยอะ ด้านนี้ก็ <laughs> มายืนบนสะพานนะตอนนี้กึ่งไงเฮ้แล้ว
Jag
stämning กึ่งไง
pappa kliver så jävla tungt.
โอ้โหอะไรห้ามสมสแตลที่
Ja, skyll på mig.
เนี่ย สะพานสั่นเลยทุกคน สั่นนะสั่นสะเทือนสะพาน
Kliver så tungt du pappa.
<laughs>
Va?
คาเฟ่เขาก็น่ารัก ดี
Kliver så tungt.
คือน้ำพุ ที่เป็นสถานที่เมื่อก่อนนะมันน้ำพุมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะสถานที่ตอนนี้เป็นสถานที่แบบท่องเที่ยวแบบดังเลย
มันเราตูดตัวเนี้ย เชื่อนะ
เดี๋ยวสักพักเราก็จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะ นี่คือน้ำพุนะคะ ออกมาจากภูเขาเนาะ แฮ่เนี่ยนะ
Badar och grejer.
อ๋อ มันหนีอบอดอะนี่
Ja.
อ๋อดิโอเอ็มลุงน้อยอบอดะฮะเนี่ยทุกคนน้ำพุมันออกมาจากภูเขานะคะ
Nej,
Nej, det är ingen fisk. Nej. Mineralvatten här kommer ju från berg. อันนี้ดังมากทุกคนมัน น้ำมันออกมาจากภูเขานะคะ ภูเขาด้านขวานะ นี่นี่น้ำพุอยู่ด้านซ้ายนะคะ เป็นสวนต้นไม้สวยมากเลย เขาก็มีแบบผลไม้ขายนะคะ แล้วก็ปลูก เป็นดอกไม้ต้นไม้แบบนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่ก็ถนน จะเข้าเขาใหญ่นะคะ สวยมากเลยสวนดอกไม้ เขาเรียกอะไรเอ่ย ดอกหงอนไก่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จัก แต่มันเหมือนหงอนไก่จริงๆอะ สวยจังเลย คนอันนี้เป็นงานคอนเสิร์ตนะ รถติดมากเลยอะอาจจะให้ทุกคนดูอะ
Vad sa du? Ja.
เราไม่ขยับไปไหนเลยอะ แบบ จะแบบ คนก็เยอะ รถก็เยอะ ก่อนจะออกปากเอเขาใหญ่นะคะ
Vart då? Ingenstans.
Jo, där.
มันจะมีคอนเสิร์ตประ จำปี เขาอะนะคะคอนเสิร์ตใหญ่อะเนาะ
Nej, det är gul, gulgrön.
Ja, du sa ju nyss det gul.
รถเยอะมากดูอะทุกคน ติดนะ
Helgul, så var det inte vara taxi.
ติดนะครับ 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 ด้านหลังก็ติดครับ
Båda har noll.
รถเยอะมากนะ แล้วคนเยอะมากๆ
เออ
โอ้ยมองไม่เห็นอะ
โอ
คอน้เสิร์ตอยู่ด้านนู้นแต่ฝั่งเนี่ยทุกคนรถเอ่ย คนเอ่ยวุ่นวายเต็มไปหมดเลยของก็ขายเต็มเลยนะ อ๋อ คอนแซ่ด้านสีละ หมอบีล่ะ
คนยังกระนอนนะจน
อ๋อ
Mycket personer.
คนมาดูเรามาอยู่ที่กลางดงนะคะ ที่ขายผลไม้นะ เยอะๆ คนเนี่ย ด้านหลังนี่คือกลางดงนะคะ ที่ร้านขายผลไม้แบบน้อยนา
มีแบบ มันยังไม่สุกนะ ยังไม่สุก
มี มะละกอ มีอะไรอ่ะ พุทรา พุทราลูกใหญ่ๆ อะโวคาโด ยอ อืม ของฝากเยอะแยะ